สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านดวงความรักชาวลัคนาราศีกุมภ์ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ การดูเป็นการดูโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก แล้วก็ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีกุมภ์ในการเลือกไพ่สิบใบนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ The Star ว้าว ความปรารถนา ความสมหวัง การได้สิ่งที่หวังหรือไม่ก็เป็นการ healing เยียวยา การได้เป็นที่รัก เป็นความโดดเด่นโด่งดังมากๆ เป็นช่วงที่คุณโดดเด่นมากๆ มีเสน่ห์มากๆในเดือนนี้นะคะ ในเรื่องของความรัก จะมีคนมารักมาชอบคุณเยอะแยะเลย Justice คือความถูกต้อง ความอ่อนโยน ความ ยับยั้งชั่งใจ หรือเป็น energy ที่คุณรู้สึกว่า มันเป็น มันเป็นความถูกต้องที่คุณจะได้รับ มันเป็นความรู้สึกดี รู้สึกได้ ชัดเจนมากๆกับบางสิ่งบางอย่างเนาะ Empress ความสุขความสบายใจ การได้กินดีอยู่ดี การได้มีความหวังในเรื่องของสิ่งต่างๆ คุณอาจจะหวังว่าอยากจะมีความรักที่มีความสุข มีความสบายใจ การได้อยู่แบบเป็นเหมือนราชินี แบบนั้นเลย สองถ้วย ความรักคู่แท้ก็มา อืม บางคนบางท่านอาจจะเจอคู่แท้มาก่อนหน้านี้แล้วนะ มีคอมมิตเมนต์ มีการได้แต่งงานกันเกิดขึ้นมาแล้วก็ได้ ราศีกุมภ์ มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆ หลุดจากปัญหาความเบื่อหน่ายเนาะ แล้วก็เก้าเหรียญ ราชินีถือดาบ ราช ราชาถือถ้วย เอ่อ ราชาถือเหรียญ เป็น energy ที่มันดีมากๆค่ะ energy ที่มีความรักความสุขความสมหวัง การได้ดังใจ การเป็นที่รัก การถูกรัก คุณอาจจะเคยผิดหวังหรือเคยเบื่อหน่ายกับบางสิ่งบางอย่างก็ได้ รอคอยใครสักคนหนึ่งให้มาฉุดคุณออกจากความเบื่อหน่ายนี้ อืม หรือไม่ก็บางคนบางคู่อาจจะมีความสุขมากจนรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรทำ มัน มันเพอร์เฟกต์ไปหมดจนรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรทำ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะเผชิญกับในเรื่องของการ เอ่อ ได้รับความรักดีๆ มีคอมมิตเมนต์ ได้แต่งงาน ได้มี ความรักที่มันแฮปปี้มากๆ คุณเป็นคนที่จิตใจดี จิตใจแกร่ง เป็นคนที่ เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้บางคนบางคู่เนาะ อืม มีโอกาสดีๆในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิตกินดีอยู่ดีมีสุขมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสมหวังดังใจที่ปรารถนาก็ได้หรือบางคนบางคู่อาจจะมีความรักที่มีความสุขมากๆในเรื่องของการเงินการเงินปังมาก เดี๋ยวเรามาดูแยกกันในส่วนของคนโสดก่อนนะคะ ความรักคนโสดก่อนหน้านี้น่าจะมีความรักที่มันพึงใจหรือกำลังดูใจกับใครบางคนอยู่เป็นช่วงเวลาที่การเป็นช่วงเวลาของการ ดิวกันคบกันหรือกำลังเดทกันอยู่ในช่วงเวลานี้ แต่มันมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกว่า มันมันเบื่อหน่ายมันมันเหนื่อยหรือ มันเซ็งอ่ะเป็นช่วงเวลาที่คุณอารมณ์ไม่จอย เขาทำอะไรให้คุณคุณก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่มันไม่โดนมันไม่มันไม่เอาคือ energy ที่ energy ที่แบบเอาแต่ใจตัวเองอะไรหรือเปล่า อืม เขาก็เป็นคนที่ภูมิฐานเป็นคนที่น่าเชื่อถือแล้วก็เป็นคนที่เปย์คุณหนักมาก หรือเขาเอาอกเอาใจคุณเกินไปจนทำให้คุณแบบ เป็นคนที่เอาแต่ใจเนาะอืมทำอะไรก็ไม่ดีไปหมดเลย อืม บางคนบางท่านเป็นช่วงที่คนโสดกำลังปรับตัวหรือ กำลังหาบางสิ่งบางอย่างให้ตัวเอง ความชัดเจน หรือไม่ก็ก่อนหน้านี้คุณอาจจะคบกันแบบไม่ชัดเจนก็ได้มีการคุยกันมีการดีลกันแต่ไม่เปิดเผยในความสัมพันธ์ หรือไม่ก็ไม่ชัดเจนในเรื่องของความความรู้สึก คุณไม่มั่นใจว่าเขาคุยกับคุณเพราะอะไร เอ่ออาจจะด้วยการคบกันแบบเพื่อนหรือการคบกันแบบ ไม่ได้บ่งบอกว่าคุณคือคนรักหรืออะไรแบบนี้ก็ได้แต่ว่ามีความรู้สึกดีๆ คุณรู้สึกว่ามันต้องชัดเจนอะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่าถ้าไม่ชัดเจนคุณก็ต้องตัด ตัดอ่า เหมือนกับขู่เนาะตัดให้ ให้มันชัดเจนให้ได้ถ้าไม่ชัดเจนคุณก็ no สน no care เพราะว่าคุณมีจุดมุ่งหมาย คุณมีจุดมุ่งหมายกับชีวิตมากกว่าเพราะว่าความอะไร ความพิเศษของคุณอ่ะคุณมีเซนส์สัมผัสที่ดีคุณรู้ว่าคุณต้องไปต่อเพราะความสัมพันธ์แบบนี้มันไม่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ในเรื่องของความสุข คุณอาจจะมองเห็นอนาคตแล้วว่าคุณ คุณควรไปทางไหนคุณอาจ อาจจะมองเห็นแล้วว่าคุณอยากมีการเปลี่ยนแปลง ที่มันดีกว่านี้ที่มันชัดเจนกว่านี้แล้วก็ คุณดูมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง อืม คุณอยากมีความสุขอะ แล้วก็มันจะมี ความปรารถนาของคุณมันน่าจะส่งผลนะในเดือนนี้ มีโอกาสที่คนคนนี้จะให้ความชัดเจน เขา อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีตุล อาจจะเป็นชาว ลัคนาราศีธนู อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ มีโอกาสมากๆที่ความรักความสมหวังมันจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่ของความสุขมันเกิดขึ้น เป็นความรักที่มัน ที่มันทุ่มเท เขาอาจจะทุ่มเทกับคุณมากๆ แล้วก็ อาจจะ ยังรู้สึกแฮปปี้แบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่คิดว่าคุณจะคิดมากไปถึงขั้นนั้น อืม เขาก็มีการแบบศึกษาดูใจอะไรกันไปเนาะ อืม แล้วก็รู้สึกว่ามันก็แฮปปี้ดี ไม่ได้มีอะไรขัดขัดตกบกพร่อง แต่ว่าคุณอาจจะเบื่อหน่ายกับการที่ว่า มันเป็นความรักที่ดีอะ แต่มันไม่มีความชัดเจน ไม่มีความมั่นคงในด้าน ในด้านของชีวิตคู่เนาะ มันจะมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งที่ดีกำลังดีขึ้นเรื่อยๆก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูต่อกับไพ่สำรับนี้นะคะ สเตรง เขายอมคุณ เวลาพอคุณฮึดขึ้นมาหรือไม่ก็แบบพอหรือพอแข็งขึ้นมา พอแบบรู้สึกว่าไม่ยอมขึ้นมาจริงๆ เขาก็ยอมคุณ เขารักคุณ เขายอมคุณ สเตรง อืม พอคุณเอาจริงขึ้นมาเห็นไหม เขาก็ยอมคุณ เขายอมที่จะ อืม ให้ความชัดเจนแล้วก็ จบ จบกับปัญหาบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะมีปัญหากันก็ได้ แล้วก็มีคอมมิตเมนต์ มีการได้พูดได้คุย คุณเอาชนะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ คุณจะได้รับความชัดเจน ได้รับการ อืม จบสิ่งเก่า แล้วเริ่มต้นสิ่งดีๆร่วมกัน ได้รับการประกาศ <laughs> การได้เปิดตัวแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น อืม คุณอาจจะดีลกับชาวลัคนาราศีกันย์ ชาวลัคนาราศีสิงห์ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ ความสำเร็จ คนคนนี้มีโอกาสจะขอคุณแต่งงาน หรือไม่ก็ คุยกับคุณในเรื่องนี้ อืม แล้วก็ เพราะเขาก็ไม่สามารถที่จะปล่อยคุณได้ เขารักคุณที่คุณเป็นคุณ แต่เขาไม่คิดว่าคุณจะคิดมากถึงขั้นนั้น อืม เพราะว่าเขาก็รักคุณไปทุกๆวัน ไม่ได้ ไม่ได้ขัดตกบกพร่องอะไร แค่มันไม่มีความชัดเจน หมายถึงว่าเขาอาจจะ ไม่ได้เป่าประกาศว่าคุณเป็นคู่ของเขา ไม่ได้เปิดตัวทางโซเชียล ไม่ได้เปิดตัวทาง ให้คนอื่นรู้ว่าคุณคือแฟนของเขาอะไรประมาณนี้ก็ได้ อืม แต่ว่าความชัดเจนในด้านของการเอาใจใส่ การถูกรักอะไรแบบนี้ เขาชัดเจนมากๆอยู่แล้ว จะได้รับความถูกต้องจาก คู่ของคุณนะคะ คุณจะได้ความชัดเจน คุณจะได้รับการโปรโมท คุณจะได้รับการเปิดตัวแน่นอน ความรักของคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ก่อนหน้านี้คุณก็น่าจะดีลกันมีความสุขกันดีนะคะ มันเป็นสองถ้วย ความรักคู่แท้ มีการได้คุยกันบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือ มันมีความเข้าอกเข้าใจกัน อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ในช่วงนี้คุณรู้สึกว่า เป็นแบบ ความรู้สึกงี่เง่า <laughs> อาจจะเป็นความรู้สึกแบบว่าเบื่อเบื่อหน่ายๆ คุณ เขาก็ให้ความรักคุณดีนะ แต่เป็นความรู้สึกของคุณอาจจะเบื่อหน่าย คุณอยากได้รับความชัดเจน คุณรู้สึกว่าทำไมความรักของคุณมันไม่เติบโต มัน มันดูผิดหวังจากคุณอะไรประมาณนี้ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจคุณไปหมดแล้วเนาะ อืม ในเดือนนี้มีความชัดเจนเกิดขึ้น justice ขึ้นมา คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะ มีในเรื่องของตัวบทกฎหมายเข้ามา บางคนบางท่านอาจจะมีลูก หรือไม่ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดี มีการได้คุยกันในเรื่องของการจดทะเบียนสมรส หรือ มันจะมีข้อกฎหมายอะไรเข้ามา หรือไม่ก็เอกสารสัญญาอะไรต่างๆนานาเข้ามาในเรื่องของ ของการใช้ชีวิตคู่ของคุณทั้งคู่ อาจจะไม่ได้จัดงานแต่งงาน แต่อาจจะมีการได้จดทะเบียนสมรสเพื่อจะยืนยันได้ว่าเขาไม่ได้ทิ้งคุณ เขาไม่ได้ หลบๆซ่อนๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาให้เกียรติคุณมากๆนะคะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันเต็มอิ่ม แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น มีการได้ผจญภัย คุณอาจจะได้เดินทางก็ได้ คุณอาจจะดีลกับ คนที่มี วุฒิ วุฒิภาวะสูงกว่าคุณ เป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติก็ได้ ความรักมันดูมั่นคงอ่ะ การเงินดีด้วย ความรักความมั่นคง การงานเติบโต คุณเป็นคนชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วตอนนี้คุณดู แข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็เอาจริงเอาจังมากขึ้น คุณจะไม่ยอมเขาอีกต่อไป มันเป็นช่วงที่คุณรู้สึกสบายใจมากๆ เมื่อคุณได้รับคำตอบที่มันตรงใจเนาะ อืม แล้วมันก็จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน มันเป็นอารมณ์ที่แบบ ต้องเดี๋ยวนั้น อะไรเดี๋ยวนั้น อะไรแบบนี้ค่ะ เอาชนะอะค่ะ เป็นอารมณ์ที่อยากเอาชนะ แล้วก็ต้องให้ ให้จบเดี๋ยวนั้น อะไรประมาณนี้ เจ้าสำราญ คุณจะเจอกับ เจอกับเส้นทางที่ดีขึ้นจากการที่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ชีวิตของคุณจะมี มีความสุข มี มีพลังแห่งความรักเกิดขึ้น แล้วก็ คุณจะมีพร้อมทุกอย่าง บ้านรถที่ดิน มีลูกด้วย มี มีเกณฑ์มาก บางคนบางท่านอาจจะมีบุตรนะคะ ได้เฉลิมฉลอง ได้มีค่ะ มีการ ทำได้สิ่งดีๆร่วมกัน อาจจะเป็นการเฉลิมฉลองการมีลูก หรือเฉลิมฉลองในการแต่งงานก็ได้ค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ คุณน่าจะรักกันดีนะ เอาอกเอาใจกัน เติมเต็มความรักให้กัน เป็นความรักที่มันศีลเสมอกันเนาะ คุยกันเข้าใจ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะตกลงปรงใจบางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องของตัวบทกฎหมาย หรือมีการได้ เขียน เป็นลายลักษณ์อักษรในเรื่องของบางสิ่งบางอย่าง อาจจะในเรื่องของมรดก หรืออาจจะในเรื่องของชีวิตคู่ร่วมกัน มันจะมีการตกลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะในเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆ หรือ บางคนบางท่านอาจจะอยู่ในช่วงที่คุณอยากจดทะเบียนสมรสก็ได้ หรือทำอะไรให้มันถูกต้องในเรื่องของกฎหมายเกิดขึ้นเนาะ อืม เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขนะคะ เป็นเดือนที่คุณจะได้เยียวยาจิตใจกัน ถ้าบางคนบางท่านมีปัญหามีประเด็นอะไร แต่ณปัจจุบันคุณมีความสุขมาก เอ็มเพรสขึ้นมาถึงเวลาที่คุณจะได้รับความสุข เหมือนถูกปลดปล่อยจากการ ถูกกักขังจากวิบากกรรมเนาะ อุดมสมบูรณ์มากๆ ชีวิตของคุณจะมีความสุขมากๆ อุดมสมบูรณ์กินดีอยู่ดี มีการวางแผนที่จะ มีบ้าน มีรถ หรือมีการวางแผนที่จะย้ายที่อยู่ใหม่ไปอยู่ที่ใหม่ก็ได้นะคะ คุณจะรักกันมากขึ้น เป็นผู้ให้ซึ่งกันและกัน เป็น เป็นคนที่เติมความรักให้กันและกันได้ หรือเป็นช่วงที่คู่รักของคุณจะเปย์คุณมาก เปย์คุณในเรื่องของการ พากันไป ไปท่องเที่ยว พากันไปดิน ดินเนอร์ใต้แสงเทียน พากันไปเข้าวัดทำบุญ หรือไม่ก็ พากันไปแบบ อืม ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้มีลูกมีบุตรอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ มีโอกาสที่คนมีคู่จะมีลูกด้วยนะคะ อืม กินดีอยู่ดีอิ่มหนำสำราญ แล้วก็ มีตัวเล็กๆ อาจจะเป็น ลูกของคุณมาเดินในบ้าน หรืออาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้เข้ามาเลี้ยงใหม่อะไรแบบนี้ อืม มันมีความรักความสมหวังความสุข การกินดีอยู่ดี แล้วก็ หลุดพ้นจากปัญหาวิบากกรรมในเรื่องของความรักเนาะถ้าบางคนคู่มีปัญหาในเรื่องของความรักมันจะคลี่คลาย มันไม่ไม่มีทางเลิกกันไปหรอกค่ะเพราะว่าคุณทั้งคู่คือคู่แท้ของกันและกัน มันจะมีปัญหาเข้ามาบ้างบางคนบางคู่แต่มันจะ จบได้ดีแล้วก็มีการฮีลลิ่งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เส้นทางชีวิตคู่ของคุณก็ยังต้องดำเนินไปต่อมันมีความสุขแล้วก็มีความหวัง อืมพูดถึง พูดถึงในเรื่องของความทุกข์ก็มีนะแต่ว่าคุณสามารถที่จะเอาชนะกับมันได้หรือ คุณอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันบ้างแต่มันก็ลงเอยด้วยดี เก้าถ้วย ความหวัง การประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการให้คุณค่าซึ่งกันและกัน แล้วก็ บางคนบางคู่ถ้าทะเลาะกันก็เหมือนกับปิดวาจาหรือไม่ก็ห่างกันสักพักนึงเดี๋ยวก็กลับมาดีกัน ไม่ต้องกลัวการบานปลายบางคนบางท่านก็เจ็บปวดมากเนาะในเรื่องของคำพูดแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายหมายถึงว่า ก็กลับเข้ามาง้อกันน่ะ บางคนบางคู่อาจจะเป็นคู่ คู่ทุกข์คู่ยากเข้าใจคำว่าคู่ทุกข์คู่ยากไหมคะ เป็นคู่ที่ คู่แท้นี่แหละค่ะแต่วิบากกรรมของคุณทั้งคู่อาจจะ ประสบแบบไหนมาไม่รู้อ่ะเขาขีดให้คุณเป็นแบบนี้เพื่อสลายวิบากกรรมซึ่งกันและกัน อืมเมื่อถึงเวลาที่คุณปลงกันได้ แล้ว ไม่บั่นทอนกัน นั่นแหละคือการหมดวิบากกรรมแต่คุณก็ยังต้องอยู่ด้วยกันนะ เพราะมันเป็นสองถ้วยหมายถึงคู่แท้คู่โซเมต มันก็จะมีช่วงที่ทั้งดีและไม่ดีเกิดขึ้น ในชะตาชีวิตของคุณเพราะว่าไพ่มันขึ้นห้าดาบแล้วก็สองดาบสามดาบมันมีอะค่ะมันมีเรื่องของความทุกข์เข้ามามีปากเสียงมีการ ใช้คำพูดวาจาที่มันทิ่มแทงกันเพื่อเอาชนะกันแต่ มันก็จะสลายไป มันเหมือนกับอดทนกันได้เพราะด้วยความรักหรือเพราะด้วย การมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน Hermit คือคือคุณคือคู่แท้คู่ soulmate นั่นแหละแต่มันเป็นช่วงอาจจะเป็นช่วงวิบากกรรมที่คุณต้อง ต้องเผชิญเนาะต้องสลายมัน อืมพอมันจบ พอมันจบมันก็จะเกิดเรื่องราวดีๆ แต่มันก็จะประมาณนี้ค่ะมีทั้งสุขทั้งทุกข์ปนกันไป เป็นคู่แท้นี่แหละแต่เป็นคู่แท้แบบที่ จะต้องสลายวิบากกรรมกันไปด้วย มีทั้งสุขและทุกข์ร่วมกันไป ค่ะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณกับไพ่สำรับนี้ค่ะ แต่บางคนบางคู่ก็อาจจะปิดกั้นได้นะ ปิดกั้นในเรื่องของความทุกข์สองดาบขึ้น สามดาบขึ้น เหมือนกับหลีกเลี่ยงกันเป็น ถ้าคุณทะเลาะกัน คุณรู้ว่าคุณควรจะอยู่ในจุดไหน คุณควรจะหลีกเลี่ยงกันยังไง เหมือนกับเรียนรู้ไปด้วยกัน เพื่อที่จะ เพื่อที่จะไปเจอในจุดที่มัน ยอมรับกันได้ ในจุดที่อยู่ด้วยกันได้แบบมีความสุขได้ อืม <laughs> ประมาณนี้ เหมือนเป็นการคุย คุยกัน เอ่อ เหมือนการที่อยู่ด้วยกันมานานอะ รู้หลบ รู้ รู้หลีกอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็อยู่กันได้แบบยาวๆ ถามว่ามันจะ มันจะเลิกกันไหม มันก็ทะเลาะกันแบบนี้มานานแล้วเนาะ มันก็จบได้ดี แล้วก็ มันมีอารมณ์ มีอีโก้อัตตาต่างๆนานาเข้ามา แต่ว่ามันคือ มันคือบท บททดสอบของ ในเรื่องของชีวิตคู่เนาะ แต่บททดสอบของคุณก็คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยไปแบบยาวๆ Hermit ขึ้นมา คู่แท้จากอดีตชาติอ่ะ คุณกำลังมาเพื่อจะชดใช้กัน ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ชดใช้วิบากกรรมร่วมกัน มันเป็นวิบากของคุณทั้งคู่ หนิงก็ไม่รู้หรอกว่าคุณเจออะไรกันมา คุณอธิษฐานอะไรร่วมกันมา แต่สิ่งที่เจอคือ คุณจะต้องมาสลายวิบากกรรมทั้งคู่ร่วมกัน ถ้าหมดวิบากกรรมกันแล้ว มันจะมีไพ่อีกอย่างหนึ่งขึ้น แต่นี่คุณยังไม่หมดวิบากกรรมกัน มันก็จะมีทั้งสุขและทุกข์ร่วมร่วมกันไป อืม แต่ว่ามันคือคู่แท้ค่ะ แล้วก็เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคด้วย เป็น เป็นเรื่องดีนะคะ <laughs> แล้วก็พร้อม คุณจะได้รับการเงินที่ดี มีความพร้อม พร้อมกับทุกเรื่อง พร้อมกับการแก้ไขปัญหา ชีวิตที่อบอุ่นมากๆต่อจากนี้ ความคืบหน้าในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ หรือไม่ก็ในเรื่องของงาน เอาชนะมันได้ เหมือนมีอุปสรรคอะไรเข้ามาก็แล้วแต่คุณเป็นคนที่เก่ง หลุดพ้นจากอุปสรรคได้แล้วก็ ชีวิตของคุณจะดีมากๆ เจอกับทางออกจากปัญหา เจอกุญแจที่จะไขปัญหานั้น แล้วก็ เหมือนกับอยู่กับมันจนชินเนาะ ความทุกข์เนี่ย อืม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูไพ่สำรับนี้จะบอกอะไร แต่แน่ๆคือการเงินดีมาก เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคจริงๆ การเงินดีมากๆ ความโดดเด่น ความเจ้าเสน่ห์ของคุณก็มีนะในเดือนนี้ แพมเปอร์ชีวิตจะจะเริ่มสบายมากขึ้น จะได้เริ่ม เริ่มได้ ตามใจตัวเองมากขึ้น Invitation การพูด พูดในสิ่งดีๆ มันก็จะเกิด แรงดึงดูดกับสิ่งนั้นๆเข้ามา คุณพูดในเรื่องของความรัก มันก็จะนำความรักเข้ามา คุณพูดในเรื่องของความสวยความงาม ความสุข การมีเงินมีทอง พูดในเรื่องพวกนี้มันก็จะดึงดูดพวกนั้นเข้ามา ขอให้พูดแต่เรื่องดีๆอะค่ะ คุณเป็นคนที่มีคุณค่า คุณคือเหมือนดาวดวงดาวอยู่บนฟากฟ้า คุณจะส่องแสงเจิดจรัสมากๆ ขอให้คุณรู้คุณค่าในตัวเอง อย่าด้อยคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วก็พูดในสิ่งที่ อืม พูดในสิ่งที่ คนอื่นอยากฟัง เหมือนประมาณว่า ถ้าคุณมีปัญหาอะไร ขอให้คุณพูด ในเรื่องที่มันเป็นปัญหานั้นๆ อย่า อย่าใช้อารมณ์ ใช้เหตุผล หรือไม่ก็ใช้ เอ่อ ใช้ความถูกต้อง คุณต้องใช้ความถูกต้อง อย่าใช้อารมณ์ แล้วมันจะแก้ไขปัญหาได้ ชีวิตคู่มีค่ะ มีทั้งความสุข ความทุกข์ ความผิดหวัง ความเสียใจ มีทุกอย่าง มันอยู่ที่เราว่าเราจะอยู่กับมันยังไง เพราะว่าทุกคู่ก็เผชิญแบบนี้กันหมดทุกคู่ เพราะว่าเรามาจากต่างครอบครัวเนาะ การที่มันไม่ตรงใจกันที่ไม่ถูกใจมันมีอยู่แล้ว แค่ว่าเราจะมาจูนกันยังไงให้มันติด หรือจูนกันยังไงให้มันลงตัว คำว่าคู่แท้ มันก็เป็นจากจักรวาลส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งอยู่ที่เรา เราต้องชั่งใจว่าเราควรทำยังไง พูดในสิ่งที่ควรพูด อะไรที่ไม่ควรพูดก็เก็บไว้ในใจ แล้วก็ปล่อยผ่านมันไป ไม่ได้เก็บไว้นะคะ ให้ปล่อยผ่านมันไป พูดกับสิ่งที่ เป็นในเรื่องของสิ่งดีๆ เรื่องของความรัก หรือไม่ก็ พูดเป็นสิ่งที่เตือนสติก็ได้ อย่าไปพูดในช่วงอารมณ์ที่เราอารมณ์โมโหโกรธหรืออารมณ์ที่มันไม่ดี มันก็จะมีคำพูดที่ไม่ดีออกจากตัวเราด้วยเหมือนกัน พูดด้วยคำพูดที่มีสติ อืม ชั่งใจก่อนที่จะพูดทุกครั้ง คุณอย่า คุณอย่า ด้อยค่าตัวเอง คุณมีคุณค่ามากๆ ตัวเอง เอ่อ ตัวของคุณมีคุณค่ามากๆนะคะ อย่าดับแสงตัวเอง หมายถึงว่าอย่าไปด้อยค่าตัวเอง คุณมีอะไรที่ดีกว่านั้นในตัวของคุณ คุณสามารถที่จะดึงมันออกมาได้ ด้วยการที่แสดงออก แสดงออกทางคำพูด แสดงออกทางด้าน การรับฟัง แสดงออกในด้านของ เอ่อ การ การกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบนี้ก็ได้ อืม ถ้าเราแสดงออกในด้านไม่ดี มันก็จะ มันก็จะเหมือนคนอื่นมองเราไม่ดี เขาจะด้อยค่าเราอะไรประมาณนี้ ถ้าเราแสดงออกในด้านดี เขาก็จะเห็นคุณค่าเรา แล้วก็จะไม่ด้อยค่าเรา อืม ค่ะ ก็ประมาณนี้ ชีวิตของคุณกำลัง สบายขึ้นต่อจากนี้นะคะ คุณต้องรักตัวเองเยอะๆ ให้คุณค่ากับตัวเอง แล้วก็ อย่างแรกเลยคือ คือคุณต้องให้ความสุขกับตัวเองก่อน ก่อนที่คุณจะให้ความสุขกับคนอื่น ค่ะ ก็ประมาณนั้น เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคค่ะ เป็นเดือนของการที่คุณจะมีโชคดีเข้ามาในเรื่องของการเงินนะคะ โภคทรัพย์ การเงินที่ดี ค่ะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอหนิงหรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิง support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ